อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมอุสตาซดินกาเจนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านตัฟซีรสูเราะฮ์อัลบากอเราะฮฺ โองการที่หกถึงเจ็ดนะครับ อัลลอฮ์พูดถึงเรื่อง คุณลักษณะของ ผู้ปฏิเสธศรัทธา บางคนนะครับมีว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. ความว่า แท้จริง บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้น บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาบางคนนั้น ซาวาอุนอะลัยฮิม มีผลเท่ากันต่อพวกเขา มีผลเท่าเทียมกัน ต่อพวกเขามีผลเท่ากัน สำหรับพวกเขา อันซารตะฮุม ไม่ว่าเจ้าจะจะ ดะวะห์พวกเขา จะ นำเสนอศาสนา แก่พวกเขา อัมลัมตุนซิรฮุมหรือเจ้าไม่นำเสนอศาสนา ไม่ดะวะห์ แก่พวกเขา ไม่นำเสนอศาสนาแก่พวกเขา ลายุมินูนพวกเขาก็ไม่ศรัทธา จะมีกาเฟรบางชนิดนะครับที่ แม้ว่าเราจะ ได้นำเสนออิสลามได้เผยแพร่อิสลามดะวะห์ พยายามให้เขาเข้ารับอิสลามขนาดไหน เขาก็ ไม่เข้าอยู่ดีนะครับอ่ามีจะมีบางชนิดนะครับ บางคนนะครับ ถ้าตามในสมัยของท่านนบีนะครับสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะมีคนที่บุคคลที่มีลักษณะเช่นนี้ก็จะมีอบูญะฮัลและอบูละฮับและอื่นๆนะครับ ซึ่งอบูญะฮัล ไม่ยอม เข้ารับอิสลาม จนกระทั่ง ท่านได้เสียชีวิตในสงครามบาดร โดนรุม จากนักรบมุสลิมสองสามคนด้วยกันนะ โดนรุม จากมูอา มูอาวัสบินอัมและมูอาซบินอัม และถูกสังหารด้วย อับดุลลอฮ์ บินมัสอูดอ่า และเขา ถูกสังหารอบูญะฮัลถูกสังหารด้วยอับดุลลอฮ์ อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ส่วนส่วนอบูละฮับ อบูละฮับก็เสียชีวิตในใน ในกุฟรเหมือนกันในกาเฟรเหมือนกันใน ในการปฏิเสธอิสลามเหมือนกัน ในช่วงหลังสงครามบาดรเจ็ดวัน เจ็ดวันด้วยกันมีบางบางรายงานว่า ท่านอบูละฮับ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง โรคมะเร็ง หลังจากสงครามบาดรเจ็ดวัน นะครับ อาจจะมีบางคน มามาแย้งว่าอบูละฮับจะเข้าอิสลามได้อย่างไรในเมื่ออัลลอฮ์ได้กำหนดได้บันทึกได้ เขาไว้แล้วว่าเขาจะตายในสภาพกุฟรในสุเราะห์อัลมาซัด หรือว่าสุเราะห์อัลละฮับ อ่าจะเข้าอิสลามได้อย่างไรในเมื่ออัลลอฮ์ได้บันทึกได้ กำหนดแล้วว่า ว่าเขาจะต้องตกนรก ถ้าหากว่าอบูละฮับได้เข้ารับอิสลามแสดงว่า อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็ อ่าผิดพลาดในการ กำหนดละสิอ่าจะบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าอบูละฮับเข้ารับอิสลามก็ไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์นั้น อ่าผิดพลาด ในการกำหนด อย่าลืมนะครับว่าในอิสลามหรือว่าในอัลกุรอานมี นาซัคและมันซูคมีอายะที่ยกเลิกและ อ่า ถูกยกเลิกและอายะที่มายกเลิกนะครับ และหากว่าอบูละฮับ เข้าอิสลาม อัลลอฮ์ก็นำโองการใหม่นะครับมา อ่าบอกว่าอัลลอฮ์ได้อภัยให้กับอบูละฮับแล้วอ่า สุเราะห์อัลละฮับก็เป็นการถูกยกเลิกอ่านะครับ อ่าง่ายนะครับสำหรับอัลลอฮ์นะครับ นี่อุสตาซยกตัวอย่างนะครับแต่อบูละฮับก็เสียชีวิตในสภาพกาเฟรนะครับวะยาซุบิลลาห์ เพราะอะไรพวกเขาถึงไม่ยอมเข้ารับอิสลามไม่ยอมศรัทธา อันซัลตะฮุมการดะวะห์นำเสนออิสลามหรือว่าการตักเตือนในที่นี้คือการดะวะห์การในตักเตือน ให้ให้เกิดความกลัว แม้ว่าเจ้าจะตักเตือนให้พวกเขาเกิดเกิดความกลัวหรือไม่ตักหรือไม่ตักเตือนให้พวกเขาเกิดความกลัวพวกเขาก็ไม่ศรัทธาคือ ไม่ว่าเราจะบอกพวกเขาแค่ไหนว่า โอ้พี่น้องจงเชื่อเถอะว่าอิสลามเป็นศาสนาเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าสวรรค์ได้ศาสนาอื่นตกนรกหมดเลย ศาสนาอื่นไม่สามารถเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ได้ ไม่ว่าเราจะพูดขนาดนี้เขาก็ ปฏิเสธโอ้ไม่จริงอืม ว่าเราบ้าเราอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ แต่สัจะบอกสำหรับคนฉลาดนะครับ ลองคิดดูนะครับ อ่า อิสลามเข้ารับเข้ารับอิสลามได้เข้าสวรรค์ กับไม่เข้ารับอิสลาม อ่าตกนรกนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นจริง คนที่เข้ารับอิสลามก็ได้เข้าสวรรค์ คนที่ไม่เข้ารับอิสลามก็ตกนรกวะยาซุบิลละห์ แต่ถ้าหากว่ามันไม่เป็นจริงตามที่พวกปฏิเสธกล่าวหาว่าไม่มีจริงสวรรค์ไม่มีจริงโลกหน้าไม่มีจริงฮะ เราก็ ไม่เสียหายอะไรครับเราปฏิบัติตามอิสลามพอ ถึงวันกิยามะฮ์สมมติวันกิยามะฮ์ไม่มีจริงโลกหน้าไม่มีจริงเราก็เท่ากันเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไร อ่าเข้าใจไหมครับแล้วก็ไม่ได้ เสียเปรียบอะไรแต่ถ้ามันมีจริงล่ะถ้าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงล่ะ พวกที่ไม่เข้ารับอิสลาม ก็ถูก อะไรถูก <coughs> ทรมานพินาศในวันนั้นนะครับ อ่าเราคิดถ้าคนฉลาดถ้าเราฉลาดเราต้องเลือก เขารับศาสนาที่ เอ่อ เลือกสิ่งที่ ที่ไม่มีข้อเสียกว่า ถ้าว่ามันโลกหน้ามีจริงเหรอถ้ามีจริงเหรออ๋อฉันต้องเข้ารับอิสลามนะ ถ้ามันไม่มีจริงถ้ามันถ้าโลกหน้าไม่มีจริง ก็เท่าเดิมเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้ามันมีจริงล่ะถ้าโลกหน้ามีจริงพวกที่ไม่เชื่อไม่ศรัทไม่ศรัทธาต่ออิสลาม ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่อ่าไม่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เขาจะพินาศในวันนั้น แล้วเราจะเลือกอันไหนล่ะถ้าเราฉลาดเราก็จะเลือกอันนี้เลือกอิสลามนะครับอ่า และเพราะอะไร พวกปฏิเสธถึงไม่ยอมศรัทธา กลุ่มนั้นถึงไม่ยอมศรัทธาต่ออิสลามเพราะอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าต่อในโองการที่เจ็ดว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม คอตะมัลลอฮุอะลากุลูบิฮิมเพราะอัลลอฮ์ได้ทรง อ่า ประทับตราบนหัวใจของพวกเขาหรืออัลลอฮ์ทรง อัลลอฮ์ได้ทรงปิดผนึก บนหัวใจของพวกเขา แล้ว พวกพวกเขาจะเชื่อได้ยังไงอัลลอฮ์ปิดหัวใจของพวกเขาแล้ว อ่าวะลาซัมอิฮิมและอัลลอฮ์ได้ปิดบน การได้ยินของพวกเขาแล้ว บนหูของพวกเขาแล้ว หูของพวกเขาอัลลอฮ์ได้ปิดไว้แล้ว ทำให้พวกเขาหูหนวกแล้วไม่ได้ไม่ไม่รับรู้สัจธรรมแล้ววะลาอับซาริฮิมกิชาวะและอัลลอฮ์ทรงปิด ในการมองเห็นของพวกเขา และอัลลอฮ์ทรง และบนตาของพวกเขาก็มีสิ่ง บดบังสิ่งปิดบังอยู่กิชาวะ สิ่งที่ปิดบังสิ่งที่บดบังตาของพวกเขาทำให้พวกเขาไม่เห็นสัจธรรม วะละฮุมอาซาบุนอาซีม และสำหรับพวกเขา จะได้รับการการลงโทษอย่าง สาหัสอ่า บางตัฟซีรกล่าวว่า โองการนี้ เป็นโองการที่ปลอบใจท่าน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่า ไม่ต้องเสียใจ ถ้าว่าบางคนไม่ศรัทธา ถึงแม้ท่านนบีประสงค์ให้พวกเขาเหล่านั้นเข้ารับอิสลามก็ตามเช่น อบูญะฮัลนบีเคยขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่าให้อบูญะฮัลกับ อุมัร บินคอตตอบเข้ารับอิสลามโดยที่ กล่าวว่า อุมารอยอบูญะฮัลชื่อเต็มของท่านก็คือ อัมบินฮิชาม ส่วนอุมัรอุมัรบินคอตตอบ ท่านมุสลิมเคยดุอาขอให้สองสองคนนี้เข้ารับอิสลามแต่เพื่อให้ทำให้อิสลาม มีความยิ่งใหญ่ และอัลลอฮ์ก็ได้เลือกอุมัร อิบนุคอตตอบเข้ารับอิสลามโดยที่ไม่ได้เลือกอบูญะฮัลเข้ารับอิสลาม ถึงนบีก็หวังนะอัลลอฮ์ก็ปลอบใจว่า บางคนถึงแม้ว่าเจ้าจะตักเตือนแค่ไหนจะจะบอกยังไงให้เขาเข้ารับอิสลามบอกแบบผู้ ผู้แบบ ผู้ผู้แบบขู่เข็นก็แล้ว ให้เขากลัวก็แล้วกลัวนรกไหมกลัวอะไรไหมเขาก็เหมือนเดิมเท่ากันไม่รับไม่รับอิสลามไม่เชื่อ อ่าเพราะนั้นไม่ต้องเศร้าใจเพราะอัลลอฮ์ได้ปิดหัวใจของเขาแล้วอัลลอฮ์ประสงค์ไม่ให้เขา เข้ารับอิสลามอยู่แล้วนะอ่า บางท่านว่าให้ท่านปลอดปลอดเป็นโองการที่ปลอดท่านนบีนะครับ และหากว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับอุสตาซด้วยนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์